สวัสดีครับท่านผู้ชม EP นี้ก็กลับ มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง อธิภัทร นนทะภานะครับ EP ก่อนก็พาท่านผู้ชมนะครับไปชม ความสวยงามความเขียวของทุ่งนากันสำหรับ EP นี้ ก็จะมาชมความเขียวขจีของป่าธรรมชาตินะครับซึ่งป่าพื้นนี้นะครับก็เป็น พื้นที่ส่วนบุคคลนะครับของคุณแม่ทองหล่อ นะครับอยู่หมู่ 10 ตำบลวังไทรนะครับบ้านหนองทองหล่อนะครับหมู่ 10 ตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร นะครับนี่เป็นป่าธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับที่พ่อเป้ นะครับมาซื้อที่ ตรงนี้ไว้นะครับพ่อเป้แม่ทองหล่อนะครับก็มาซื้อตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็สงวนไว้เป็นป่าธรรมชาตินะครับไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มเติมนะครับธรรมชาติ 100% นะครับเรามาดูว่า ความสวยงามความคงอยู่ของธรรมชาตินะครับมีอะไรบ้างนะครับ ในป่าพื้นนี้นะครับก็จะมี หลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้หน่อกระเจียวนะครับหน่อเอื้อง ครับมีเห็ดโคนมีเห็ดทุกชนิดนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี ผักหวานป่านะครับเดี๋ยวเราไปดู ข้างในกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้หรือเปล่าเพราะว่า ช่วงนี้หน้าฝนป่าก็จะรกๆนะครับ คือเป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวหน้าแล้งเนี่ย มันก็จะมีบางช่วงที่เจอไฟนะครับพอเจอไฟปุ๊บเนี่ยหน่อกระเจียวเขาก็จะขึ้น ช่วงนี้ก็จะรกๆอย่างนี้แหละครับ ธรรมชาติเขาดูแลกันเองนะครับ มาดูนะครับท่านผู้ชม ธรรมชาติล้วนๆไม่มีเจือปน นะครับ คงเข้าข้างในไม่ได้เนาะเพราะว่า มันรก ก็ให้ดูสภาพทั่วไปตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมเดินชมเดินดู กับความ สวยงามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้แล้วก็ คุณพ่อเป้ คุณแม่ทองหล่อพาลูกหลานมาอยู่ตรงนี้ นะครับก็มาดูแลนะครับ มารักษาไว้คงไว้ ให้เป็นป่าธรรมชาติ นี่ครับท่านผู้ชมผมเจอแล้ว นี่แค่เดินมาแค่นี้ก็เจอเห็ดแล้วครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เดินมาดูก่อนเลยนะครับนี่เจอแล้วเดี๋ยวให้พี่พินมาเก็บ นี่ครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นเห็ดอะไร นี่ครับท่านผู้ชมครับ มันจะเป็นเห็ดโคนป่ะ ใช่ครับท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมครับเดี๋ยวพี่พิน มาจากวัดเดี๋ยวก็จะมาเก็บนะครับ ได้แล้วหนึ่งดอก นะครับมันมีอยู่ทุกที่ธรรมชาติแต่ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ใกล้ๆ ละแวกนี้นะครับถ้าท่านได้ชมอยู่นะครับก็ฝากบอกเลยนะครับว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็พื้นที่มี บริเวณกว้างพื้นที่เยอะ นะครับหลายท่านก็บุกรุกเข้ามาเนาะ เข้ามาเก็บเห็ดเข้ามาเก็บหน่อกระเจียวอันนี้ก็ฝากด้วยนะครับว่า พื้นที่ตรงนี้ ก็ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับยังไงก็เกรงใจเจ้าของเขาบ้างเนาะ นะครับ ได้มา เห็ดมาหนึ่งดอก นี่แค่เดินอยู่ตาม เลาะข้างถนนนะครับเนี่ย ได้เห็ดโคนมาแล้วดอกหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆครับตรงนี้เดินมา นอกๆหน่อยเพราะว่ามันรกครับ เข้าในไม่ได้แล้วเข้าในต้องเปลี่ยนชุดมา ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหน่อกระเจียวนะครับ ตรงนี้ ใกล้ๆกับทุ่งนาเนี่ย นี่หน่อกระเจียว นี่ครับท่านผู้ชม ต้นหน่อกระเจียวหน่อเอื้องขึ้นเยอะครับตามเนี้ย ธรรมชาติสมบูรณ์ 100% นะครับ พาไปดูเรื่อยๆนะครับ ก็ถ่ายแบบเรียวๆถ่ายแบบยาวไปเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ตัดต่อนะครับภาพอาจจะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นสภาพบรรยากาศจริงๆนะครับ ว่าป่าเขาอยู่ยังไงเรารักษาไว้นะครับ แต่สมัยลูก สมัยคุณพ่อเป้นะครับก็เป็นรุ่นลูกนะครับที่ดูแลต่อ นะครับ ก็ แม่ท้องรอนะครับ ดู หน่อกระเจียวนี่ โซนนี้หน่อกระเจียวก็จะเยอะครับ เพราะว่ามันไม่ได้รกมากเหมือนที่ข้างในเมื่อกี้ ท่านผู้ชมให้ดู ก็จะเดินเข้าบ้านละ ตรงนี้ทำทาง นะครับทางจากบ้านเนี่ยก็จะ ทางไป ตรงนี้นะครับทางไปนาเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ฝนเยอะ ทางก็จะมาลำบากนิดหนึ่ง นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็พาท่านผู้ชมมาชมความสวยงามของธรรมชาติ นะครับบ้าน ที่อยู่ในป่านะครับก็ถือว่า ไกลจากบ้านคนอื่นอยู่พอสมควรนะครับประมาณ200 เมตรนะครับ ตรงนี้ชุมชนนี้นะครับก็จะอยู่กันแบบพี่แบบน้องครับท่านผู้ชมครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง อธิภัทร นนทภานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้ทำคลิปดีๆออกมานะครับสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ